ขอเชิญพบกับรายการชัวร์หรือมั่วนิ่มกับอาจารย์นิกรได้แล้วครับ
สวัสดีครับ พบกับรายการชัวร์หรือมั่วนิ่มอีกครั้งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะพูดถึงหัวข้อแหม่ซีเรียสพอสมควรนะครับ ก็คือท่าทีของคริสเตียนหรือผู้ที่เชื่อในพระคริสต์ต่อสถานการณ์บ้านเมืองของโลก หรือการเมืองของโลก พี่น้องครับ เคยมีคนถามผมอย่างนี้ครับบอกว่าอาจารย์ ถ้าพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งความรัก พระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งสันติสุข พระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งความเรียบร้อย ทำไมโลกนี้จึงมีความขัดแย้งกัน มีการต่อสู้กัน มีการสงคราม มีการทะเลาะวิวาท ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ ท่านผู้ชมครับ การที่โลกนี้เนี่ยเกิดความวุ่นวายนะครับ ไม่ใช่มาจากพระเจ้าครับ แต่เพราะมาจากมนุษย์เรา เพราะเวลาพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์เราเนี่ยนะครับพี่น้อง มนุษย์เราเนี่ยแตกต่างกับสิ่งมีชีวิตอย่างอื่น ก็คือมนุษย์เราเนี่ยพระเจ้าทรงประทานให้มีอิสระตัดสินใจได้เอง ว่าจะเชื่อฟังพระเจ้าก็ได้ หรือไม่เชื่อฟังพระเจ้าก็ได้ โดยพระคัมภีร์พูดชัดเจนครับว่าถ้ามนุษย์เราเชื่อฟังพระเจ้า ใช้อิสระในการเลือกที่พระเจ้าทรงประทานให้ เชื่อฟังพระเจ้า เขาจะมีแต่ความสุข แต่ถ้าเขาไม่เชื่อฟังพระเจ้า ใช้อิสระไม่ถูกต้อง พี่น้องครับ ความขัดแย้ง ความวุ่นวาย ความบาป การฆ่ากัน การสงครามต้องเกิดขึ้นแน่นอน และประวัติศาสตร์ก็พูดชัดเจนครับ มนุษย์เราล้วนแต่ใช้อิสระในการเลือกไม่ถูกต้อง ใช้อิสระในการเลือกที่จะทำไมครับ ไม่ทำตามกฎเกณฑ์ที่พระเจ้าทรงวางไว้ ดังนั้นการขัดแย้งจึงเกิดขึ้น โดยเฉพาะ การขัดแย้งเรื่องการเมืองของโลกนี้ด้วย ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นครับ ขอพี่น้องดูที่ชาร์ตกระดานนะครับ ที่ผมจะวาดให้ดู ท่านผู้ชมครับ เวลาพระเจ้าสร้างสรรพสิ่งนะครับ พระองค์มีขั้นตอนนะครับ ก็คือพระเจ้าเนี่ยสร้างคน ให้คนมีพระเจ้าปกครอง และคนเนี่ยจะปกครองในสิ่งที่ทำไมครับ ต่ำกว่าคนก็คือสัตว์พืชวัตถุ ดังนั้นเมื่อมนุษย์เนี่ยปกครองอะไรครับ ปกครองสัตว์พืชวัตถุ very easy ครับ ง่ายมากเลยครับ จริงไหมครับ จริง แต่ถ้ามนุษย์จะปกครองมนุษย์ด้วยกันเองล่ะครับ ยากไม่ยากครับ ฮะถ้าท่านผู้ชมมีลูกนะก็จะรู้แหละครับ เลี้ยงสุนัขกับเลี้ยงลูกอะไรยากกว่ากันครับ คุณใส่รถเข็นนะครับ สุนัข ใส่รถเข็นไปที่ห้างสรรพสินค้า ซื้ออาหารสุนัขให้มันยี่ห้อไหนก็ได้ มันดิ้นดีดดิ้นไม่ได้ครับ มันต้องกิน แต่คนเราไม่ใช่ โอ้โห บางทีไม่ซื้อให้มันมันดีดเลยครับ เด็กเห็นไหมลูกเราเนี่ยมนุษย์อันตรายเห็นไหมเพราะอะไรครับ มนุษย์มีอิสระในการตัดสินใจได้เอง เมื่อพระเจ้าทรงสร้างคนให้คนปกครองสิ่งที่ต่ำอันนี้ง่ายมาก แต่คนจะปกครองคนเป็นไปไม่ได้เลย เพราะอะไรครับ เพราะว่าพระเจ้าไม่ได้สร้างให้คนนั้น ปกครองตัวเอง คนต้องมีใครปกครองครับ ต้องมีพระเจ้าปกครอง เมื่อไรที่มนุษย์เราทุกคนนะครับ ยอมให้พระเจ้าปกครองนะครับ เขาจะมีแต่ความสุข ไม่มีการวุ่นวาย ไม่มีการโต้แย้ง ไม่มีการเถียงกัน แต่พี่น้องครับ ทำไมจึงมีการขัดแย้งนั่นก็เพราะว่ามนุษย์เราไม่ยอมอยู่ภายใต้การปกครองของพระเจ้า เขาตั้งตัวขึ้นเป็นพระเจ้าเองครับนะฮะพี่น้องครับเขาตั้งตัวขึ้นเป็นพระเจ้าเองนะตอนนี้ก็เทียบกับพระเจ้าละมันจึงเกิดการอะไรครับขัดแย้งกันขอพี่น้องนะครับท่านผู้ชมดูมือผมนะครับ พระเจ้า ทรงสร้างคนทรงสร้างคนให้คนอยู่ภายใต้กฎการปกครองของพระเจ้า แต่เมื่อคนทำไมครับ ไม่ยอมอยู่ภายใต้การปกครองของพระเจ้าเขาตั้งตัวขึ้นเป็นพระเจ้าเองเห็นไหมเขาจึงเกิดทำไมครับขัดแย้งเพราะว่าพระเจ้ามีกฎแต่ตอนนี้ก็ไม่อยู่กฎของพระเจ้าแล้วเขาแยกตัวเป็นพระเจ้าแล้วเขาตั้งกฎขึ้นมาพอแยกตัวตั้งกฎขึ้นมามันก็ทำไมครับ กฎของฉันกับกฎของเธอใครดีกว่ากันล่ะครับมันขัดแย้งกันครับดังนั้นการขัดแย้งคืออะไรท่านผู้ชมครับฟังดีๆครับ ความหมายหรือคำจำกัดความของคำว่าขัดแย้งก็คือ ของสองสิ่งหรือบุคคลสองคนอยากอยู่ในจุดเดียวกันในเวลาเดียวกันมันจะเกิดการทำไมครับขัดแย้งเห็นไหม ที่จริงมนุษย์ไม่มีการขัดแย้งเลยเพราะอยู่ใต้ การปกครองของพระเจ้าแต่วันนี้มนุษย์แยกตัวเป็นเอกเทศปกครองตัวเองจึงทำไมครับจึงเกิดการขัดแย้งกันไงพี่น้องครับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเมื่อมนุษย์ทำไมครับไม่อยู่ภายใต้การปกครองของพระเจ้าความขัดแย้งก็เกิดขึ้นและนักปรัชญาของโลกนักคิดของโลกก็พยายามหาระบอบการปกครองครับว่าเอ๊ะ ระบอบการปกครองไหนนะที่จะสามารถทำให้มนุษย์ทุกคนเนี่ยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขได้พี่น้องครับนักปรัชญากรีกโบราณชื่อว่าเพลโต ท่านผู้นี้พยายามหาระบอบการปกครองที่ดีที่สุดเพื่อให้มนุษย์ทุกคนเนี่ยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ท่านบอกว่าในโลกเราใบนี้ตั้งแต่มนุษย์เราล้มด้วยความผิดบาปนะครับมีการปกครองอยู่ห้าอย่าง ท่านผู้ชมครับเรามาดูห้าอย่างว่าการปกครองไหนดีที่สุดนะครับมาดูห้าอย่างนี้ครับการปกครอง เขาบอกว่าระบอบในโลกการปกครองในโลกนี้มีอยู่ห้าประการเท่านั้นหนึ่งคือต่างคนต่างอยู่ สองคือเผด็จการ สามก็คือคอมมิวนิสต์ สี่ก็คือประชาธิปไตย ห้า ก็คือราชาธิปไตย ราชาธิปไตยพี่น้องครับ มาดูนะครับห้าอย่างในความคิดของเปโตรนี่คือระบอบการปกครองที่เป็นไปได้ในสังคมมนุษย์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมาดูทีละอย่างว่าระบอบการปกครองไหนดีที่สุดครับ ต่างคนต่างอยู่แล้วครับดีไม่ดีเปโตรบอกว่าไม่ดีเลย เพราะเมื่อไหร่ที่คนต่างอยู่ต่างคนต่างอยู่ไม่มีกฎเกณฑ์มาควบคุมมนุษย์ก็ไม่แตกต่างอะไรกับสัตว์เดรัจฉานพี่น้องครับดังนั้นเปโตรจึงพูดประโยคนี้ถึงแม้มีรัฐบาลเลวก็ดีกว่าไม่มีรัฐบาลเลย ถึงแม้มีตำรวจเลวก็ดีกว่าไม่มีตำรวจเลยจริงไหมครับพี่น้องครับถ้าบ้านเมืองไม่มีขื่อไม่มีแปไม่มีรัฐบาลเป็นยังไงครับก็วุ่นวายไปหมดถ้าบ้านเมืองไม่มีตำรวจเป็นไงครับมันก็วุ่นวายอ่ะคนทำร้ายก็ไม่มีคนจับหรือว่าโจรผู้ร้ายก็มีคนจับใช่ไหมดังนั้นถึงแม้จะมีรัฐบาลเลว มีตำรวจเลวก็ดีกว่าไม่มีรัฐบาลเลย และก็ไม่มีตำรวจเลวเออเลยใช่ไหมครับพี่น้องครับแต่อันนี้หลักการคนละอย่างนะครับสำหรับ ท่านผู้ชมที่ยังเป็นหญิงโสดนะครับอย่ามาเอาผมเอาผมเป็นข้ออ้างนะครับบอกว่าอุ้ยอาจารย์นิกรบอกว่ารัฐบาลเลวมีรัฐบาลเลวดีกว่าไม่มีรัฐบาลเลยมีตำรวจเลวดีกว่าไม่มีตำรวจเลยดังนั้น มีผัวเลวดีกว่าไม่มีผัวเลยอันนี้คนละประเด็นนะครับอย่าอย่าสับสนนะครับต่างคนต่างอยู่ระบอบนี้ไม่ดีครับต่อมาครับระบอบอะไรครับเผด็จการอันนี้ก็บังคับ ระบอบนี้เปโตรก็ไม่ดีต่อมาระบอบอะไรครับคอมมิวนิสต์คือเอาทุกอย่างมาเป็นของกลางอันนี้ยิ่งไม่ดีใหญ่ครับเพราะอะไรครับจะรวยเป็นหย่อมเป็นจุกกระจุกเดียวและกระจนทำไมครับจนยากเทียบกันแต่ท่านเทียบกันหมดเลยฮะคอมมิวนิสต์ก็ไม่ดีครับเพราะอะไรครับ เพราะจะรวย จุดเดียวและยากจนเท่าเทียมกันเพราะคอมมิวนิสต์บอกว่าทุกคนเท่าเทียมกันไงก็คือยากจนเท่าเทียมกันหมดไงรวยเป็นจุดเดียวอันนี้ก็ไม่ดีต่อมาครับประชาธิปไตยอืม อันนี้ดูเหมือนว่าทำไมครับดีที่สุดแต่ในความคิดเปโตรไม่ใช่ดีที่สุดเลยครับเพราะอะไรครับเปโตรบอกว่าประชาธิปไตยเนี่ยถ้าจะดีที่สุดได้ประชาชนต้องมีคุณสมบัติสองอย่าง ทุกคนประชาชนในบ้านบ้านเมืองนั้นจะต้องมีคุณสมบัติสองอย่างคุณสมบัติสองอย่างนี้คืออะไรครับหนึ่ง มีความรู้การศึกษาที่เพียงพอสอง มีศีลธรรมที่ดีงามเพราะว่าประชาธิปไตยเนี่ยฟังเสียงคนหมู่มาก ถ้าคนหมู่มากบอกทำไมครับทำไมครับเปิด สถานบริการทางเพศได้ถูกกฎหมายมันก็กลายเป็นสิ่งถูกต้องใช่ไหมครับเปิดให้เสพยาเสพติดหรือว่าเปิดให้ทำไมครับ เล่นการพนันอย่างถูกกฎหมายได้มันก็ถูกกฎหมายได้ใช่ไหมครับนี่ฟังคนส่วนมากดังนั้นเนี่ยประชาธิปไตยดูเหมือนดีที่สุดแต่ไม่ดีที่สุดครับ ในความคิดของเปโตรระบอบไหนดีที่สุดครับพี่น้องครับราชาธิปไตยแต่เปโตรกล่าวเลยครับ ระบอบราชาธิปไตยที่ดีสุด ราชาผู้นี้จะต้องมีคุณสมบัติสองอย่างหนึ่ง บัลลังก์ของพระองค์นั้นจะต้องเป็นนิรันดร์ never die ไม่มีวันตายสอง พระองค์ต้องครองราชย์ด้วยทศพิธราชธรรมพี่น้องครับตอนนี้ระบอบที่เปโตรแสวงหาก็คืออะไรครับราชาธิปไตยและกษัตริย์ที่เปโตรแสวงหาก็คือกษัตริย์ที่มีคุณสมบัติสองอย่างนี้ แต่ตั้งแต่มีประวัติศาสตร์มนุษยชาติมาจนถึงปัจจุบันนี้ พี่น้องครับมีกษัตริย์องค์ไหนมีคุณสมบัติสองอย่างนี้หรอครับ พี่น้องครับมีผู้เดียวเท่านั้น ปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่สองผมอยากจะอ่านให้พี่น้องฟังนะครับ สดุดีบทที่สองพูดถึงกษัตริย์ผู้นี้ครับที่จะทำสันติสุขระบอบการปกครองที่ดีสุดมาให้แก่มนุษย์ สดุดีบทที่สองพระคัมภีร์บันทึกอย่างนี้ครับ เหตุใดบรรดาประชาชาติจึงคิดกบฏทำไมชนชาติทั้งหลายปองร้ายกันเปล่าๆบรรดากษัตริย์แห่งแผ่นดินโลกตั้งตนเองขึ้นและนักปกครองปรึกษากันต่อสู้พระเจ้าและผู้รับการเจิมของพระองค์กล่าวว่า ให้เราระเบิดสายแอกให้ขาดสะบั้นและขจัดบังเหียนของเขาให้พ้นจากเราพระองค์ผู้ประทับในสวรรค์ทรงพระสวนพระเจ้าทรงเย้ยหยันเขาเหล่านั้น แล้วพระองค์ตรัสกับเขาทั้งหลายด้วยพระพิโรธ และกระทำให้เขาสยดสยองด้วยความกริ้วของพระองค์ตรัสว่า เราได้ตั้งกษัตริย์ของเราไว้แล้วบนซิโยนภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของเราข้าพเจ้าจะบอกถึงพระดำรัสของพระเจ้าพระองค์รับสั่งกับข้าพเจ้าว่าเจ้าเป็นบุตรของเราวันนี้เราได้ให้กำเนิดแก่เจ้าแล้วจงขอจากเราเถิดและเราจะมอบบรรดาประชาชาติให้เป็นมรดกของเจ้าตลอดทั้งแผ่นดินให้เป็นกรรมสิทธิ์ของเจ้าเจ้าจะตีเขาให้แหลกแตกด้วยกระบองเหล็กและฟาดให้แหลกเป็นชิ้นๆดุจภาชนะของช่างปั้นหม้อเพราะฉะนั้นข้าแต่กษัตริย์ทั้งหลายจงฉลาดเถิดข้าแต่นักปกครองแห่งแผ่นดินโลกจงรับคำเตือนเถิด จงปฏิบัติพระเจ้าด้วยความยำเกรงและจงเกษมเปรมปรีจนเนื้อเต้นจงนมัสการพระองค์ด้วยใจจริงเกลือกว่าพระองค์จะทรงพระพิโรธและเจ้าจะต้องพินาศจากทางนั้นเพราะพระพิโรธของพระองค์นั้นจุดได้ให้ลุกได้รวดเร็ว ท่านผู้ชมครับ ระบอบการปกครองที่ดีสุดก็คือราชาธิปไตย พระเจ้ากำหนดอย่างนั้นครับ มนุษย์จะต้องมีพระเจ้าเป็นกษัตริย์ปกครองเขาและบัดนี้ครับถ้าท่านอ่านพระคัมภีร์สักครู่นะครับฟังจากพระคัมภีร์สักครู่พระเจ้าได้ตั้งกษัตริย์องค์หนึ่งที่พระเจ้าเลือกไว้แล้วกษัตริย์องค์นั้นคือใครครับ องค์พระเยซูคริสต์ สำหรับคนที่เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ จะไม่มีการขัดแย้งในชีวิตของเขาเลยครับเพราะอะไรครับ เพราะเขาจะหันมาอยู่ภายใต้ปกครองของพระเจ้ากษัตริย์ที่แท้จริง เมื่อเป็นเช่นนี้ทำไมครับเขาจะไม่ขัดแย้งกับคนอื่นเลย เพราะเขาอยู่ภายใต้ปกครองของพระเจ้าและถ้าคนอื่นมาขัดแย้งเขาอ่ะ คนอื่นไม่ได้ขัดแย้งกับเขาครับกำลังขัดแย้งกับพระเจ้า เพราะว่าเขาอยู่ภายใต้ปกครองของใครครับของพระเจ้าขอเพียงแต่คริสเตียนคนนี้อยู่ภายใต้ปกครองพระเจ้าเขาจะมีการขัดแย้งเลยเพราะเขาใช้ชีวิตตามกฎเกณฑ์ที่พระเจ้าทรงวางไว้เขาจะเป็นเกลือและแสงสว่างให้กับโลกนี้พี่น้องครับ รายการชวนละมุนนิ่มครั้งต่อไปผมจะพูดถึงท่าทีของคริสเตียน ต่อการเมืองโลกสถานการณ์ของโลกนะครับภาคสองตอนจบอย่าลืมอย่าพลาดนะครับรายการชวนละมุนนิ่มจะทำให้ท่านเข้าใจยิ่งขึ้นว่าพวกเราคริสเตียนควรจะมีท่าทียังไงต่อสถานการณ์บ้านเมืองของโลกสำหรับวันนี้นะครับรายการชวนหรือมั่วนิ่มขอลาท่านไปก่อน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ